ใจด้วยใจด้วยพรยายเภาพรยายเภาล็อกน้ำแดงมาตอนนี้เริ่มจะคุยจะขายเริ่มจะคุยจะขายขายดีได้เป็น100ปอนด์ขายที่ไม่ดูด้วยขายจัดขายจัดสลายโค้งได้ดีหรือไม่แต่ว่าเจ้าปูเหล็กไหลเจ้าปูเหล็กไหลก็เริ่มจัดสลายแล้วเริ่มจัดสลายแต่ว่าพรยายเภาพรยายเภาก็เริ่มตั้งลำเริ่มตั้งลำจะสลายโค้งเป็นกัน
เอาละหยุดไป ไปมาพรยายเผาพรแต่ไม่รู้จะปูยังไงจะยอมไม่ยอมเพชรเจ้าปู ไปแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยจะปูยังไงจะปูยังไงจะต้องการ100,000ต้องได้เที่ยวนึงหัวแล้วพอใจเผาพอใจเผาไม่ยอมแล้วพอใจเผาไม่ยอมแล้วได้ตามว่าได้ตามว่าจะปูยังไงจะปูยังไงเปิดหัวเปิดท้ายเปิดหัวเปิดท้ายพอใจเผาพอใจเผาเปิดหัวเปิดท้ายได้ตามว่าจะปูยังไงตอนนี้จะหนีตกขอบหรือไม่
โอ้เจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำน้ำเงินจะหนีตกขอบหรือไม่ครับพร
พรยายเผาอัดปีขึ้นมาพอใจเผาอัดปีขึ้นมาทางนี้ไปทางพรยายพันอะไรยกปีที่แล้วที่แล้ว
เจ้าปู่เหล็กไหลดีเจ้าปู่เหล็กไหลดีร่องน้ำน้ำเงินเจ้าปู่เหล็กไหลนี่100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายดูด้วยว่าเจ้าปู่เหล็กไหลยังพายหนีอยู่ยังพายหนีแต่พอใจเผาพอใจเผาเริ่มจะกุยตะกายใส่เกียร์สี่ไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมาแต่จะบีได้ไม่ได้ไหนเมื่อเจ้าปู่เหล็กไหลเจ้าปู่เหล็กไหลยังพายหนีอยู่ยังพายหนีแต่ว่าพอใจเผาบอกไม่ไหวจะแล้วปล่อยให้เจ้าปู่เหล็กไหล พายเข้าเส้นชัยไปครับ ผลการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าปู่เหล็กไหลเป็นฝ่ายชนะเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับผม
เจ้าปู่เหล็กไหลขอเงินรางวัลนัชนะแชมป์100,000 บาทครับตบมือเจ้าปู่นะครับ
ไอ้ย่าประสบผลสำเร็จแล้ว